แย้อุ๋งผจญภัยมาแล้ว คลิปนี้อยู่ที่ Strasbourg ประเทศฝรั่งเศส เมืองมรดกโลกที่สวยงาม แล้วก็แอบแวบไปเที่ยวที่เมือง Colmar แป๊บหนึ่ง เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักดุจเทพนิยาย
เราถึงกรุงเบิร์นแล้วนะคะ มาแวะเปลี่ยนเครื่อง
เฮ้ย
เปลี่ยนรถไฟไปเบเซล Google Map บอกว่าให้ไปชานชาลา 5 แต่สุดท้ายอ่ะพอเราอ่านป้าย มันบอกว่าให้ไปชานชาลา 7 ดังนั้นพวกเราต้องระวังให้ดีนะคะรถไฟเรามาแล้ว
เจ็ดใช่ใช่ ต้อง มาแล้ว
เย้ ตอนนี้อยู่ที่บาเซลแล้วนะคะ ซึ่งเราซื้อตั๋วผ่านตู้ไม่ได้ มันเหมือนกับข้ามประเทศอ่ะ
ใช่ต้องโชว์พาสปอร์ต
ต้องโชว์พาสปอร์ต นี่ หลังจากที่รอซื้อตั๋วมานานมาก
20 นาทีอ่ะ
20 นาทีเลยอ่ะ เราก็ได้ตั๋วมาแล้วเป็นกระดาษแบบนี้ ข้างหน้าของอุ๋งข้างหลังของเขานะจ๊ะ ระหว่างรอรถไฟนะคะ ก็มากินเค้กมงบลองนะคะ
อืม
ที่เมืองไทยก็มีนะ เคยกินตอนเด็กๆ แต่อันนี้เรามาถึงที่เราก็ต้องกินนะครับ
อร่อยอ่ะมัน
ไม่ค่อยหวาน
อืม
มันๆเนาะ
สรุปมันหรือถั่ว
เกาลัด พอเราได้ตั๋วนะคะ เราก็ต้องมาเช็คนี่ อันนี้คือของเรา แตกเอิกแอก นี่เลย ปลายทาง Strasbourg ลาก่อน สวิตเซอร์แลนด์
ใช่แล้ว
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขึ้นรถไฟของฝรั่งเศส ก็คือไม่มีดิจิตอลบอกเลยว่าเนี่ยไปไหนสายไหนไม่มีนะคะ แล้วก็ กระจกก็คือมัวขั้นสุดเหมือนใส่ฟิลเตอร์เอ็นดูข้อดีคือ
เบาะนิ่ม
เบาะนิ่มเนาะ
อ๋อเนี่ย
เบาะนิ่มมาก
ใช่แล้วนี่ไงมีโต๊ะ
มีโต๊ะด้วยให้เรากินอาหารได้จริงจังเลยเนี่ย
เออ
เนาะ
คือเก้าอี้เขาไม่ได้หันสี่
หีสั่น
ไม่ใช่หันสี่
อ๋อโอเคโทษ
เออ
จ้ะ ในที่สุดเราก็ถึงสนามหลวงแล้ว
ใช่ฮะ สนามพิราบ
สนามพิราบจริงนกพิราบเยอะมากทุกคน ตอนนี้อยู่ที่เมือง Strasbourg แล้วนะคะ ก็คือเดินออกมาจากสถานีรถไฟ Bonjour นี่คือถนนคนเดินเส้นหลักนะคะ ที่จะพาเราไปอย่างที่พักของเราอุ่งเขาก็มีความสู้นะคะ วิ หมา วิหมาเอาแล้ว เอาแล้ว ด้วยความที่คนฝรั่งเศสขี่จักรยานเยอะนะคะ เขาก็มี bike lane ให้เลย แล้วก็มีเลนคนเดินให้แบบนี้ ซึ่งดีมากๆ ทำให้แบบปลอดภัยทั้งคนขี่จักรยานแล้วก็คนเดินนะคะ เดินออกมาพ้นเส้น หน้าแก คือสถานีรถไฟนะคะ ก็จะเจอเป็นเมือง โอทาวตรงนี้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะข้ามไปได้ก็ต้อง ข้ามแม่น้ำไปให้ได้ก่อน ตอนนี้ฝรั่งเศสเขาจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกปีหน้า ปี 2023 นะคะ ก็เลยมีการซ่อมถนนต่างๆ มากมายเลย
อันนี้มันใหญ่อ่ะ
นี่คือความลำบากในเมืองเก่าฝรั่งเศสนะคะที่ Strasbourg
ได้แล้วได้แล้ว
คุณอุ๋งเขาก็ต้องเข็นสู้ตายบนเฮ้ยทุกคนเราถึงห้องพักของเราแล้ว เฮ้ยน่ารักมากห้องที่เราพักนะคะตกแต่งเป็นแนวอัลซาสเห็นปะเป็นไม้อย่างเงี้ยโคตรเลิศอะ3 คืน 11,000 กว่าบาทนะคะเนี่ยมีครัวมีอะไรให้แล้วก็ตรงนี้คือกินได้หมดเลยกาแฟใดๆมีตะเกียบให้ด้วยอะแสดงว่าคนเอเชียมาพักเยอะแล้วก็เปิดมานะคะเขาบอกทำอาหารได้เลยทุกคนแล้วก็มีสวนให้เรา
สองห้องน้ำอ่ะ
มีสวนด้านนอกอะมันพีคมากเลยอะดูดิมีสวนให้เรานะคะแล้วก็จริงๆอะนอนตรงนี้ได้ด้วยนะคะตรงนี้เป็น sofa bed นอนได้เลย ก็คือนอนกันได้4คนแน่นๆแล้วอันนี้คือที่นอนของเรานะจ๊ะกรึกมันน่ารักมากเลยตกแต่งแบบอัลซาสอะคือมาถึงจริงๆอะ
ใช่ ใช่ อืม
สุดปังว่ะแต่พอออกมาคือน่ากลัวมากดูดิ
ใช่
ก็คือมีความอัลซาสมากๆดูดิ
เหมือนนอนในปราสาทโบราณ
ดูดิ เออจริงชอบว่ะ
แต่ตรงนี้เป็นโอทาวเนี่ยใช่
เปิดประตูแล้วก็ออกมาตรงนี้ อุ้ยอูเขาชอบจังเลยสวยไปหมดเลยเดินออกมาแค่ประมาณ20 เมตรนะคะ
ถนนคนเดิน
U Express Supermarket สุดอะเมืองเนี้ยมันแบบ หรือเป็นเพราะมันมีแดดด้วยป่ะอุ๋ม
น่าจะใช่
คือเนี่ยเพื่อนๆสังเกตสถาปัตยกรรมด้านหลังนะคะซึ่งมันก็คือจะเป็น บ้านปูนแต่มีไม้ อย่างเงี้ย มันคือเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมบริเวณอัลซาสนะคะ ก็คือเมืองนี้ชื่อเมือง Strasbourg ใช่ปะแต่ว่าอยู่ในแคว้นอัลซาสของฝรั่งเศสซึ่งมันก็จะมีความแบบว่าคล้ายๆเยอรมันสูงนี่เราจะเห็นว่าชั้นล่างเนี่ยเป็นปูนข้างบนเป็นไม้ซึ่งชั้นล่างอ่ะดูพื้นที่แคบแต่ชั้นบนก็คือมีการสร้างยื่นออกมาเห็นปะทุกคนคือมันเป็นเรื่องของกฎหมายภาษีเว้ยก็คือคิด
ตามพื้นที่ข้างล่าง
เฉพาะชั้นล่างดังนั้นชั้นสองปุ๊บเขาก็เลยสร้างยื่นออกมาอย่างนี้จ้า <laughs> เก๋ๆเราเดินมาเรื่อยๆจนเห็นยอดนอเทอร์ดัม มีความบันเทิงเทศกาลใดๆนะคะ เห็นแต่ม้าหมุนนะคะไม่เห็นคนเล่นนะคะทุกคนนี่คือ homeless ข้างหลังอุ๋งตกใจมาก โอ้โหคือเอาล่มมากองรวมกันจนเป็นบ้านอ่ะนี่ homeless จริงๆค่ะทุกคนพีคเผยตัวแล้ว ยิ่งใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห คือมันใหญ่แบบ ตอนแรกเขาจะสร้างแบบเนี้ย สูงๆเนี่ย2ที่นะ
อ่า
สร้างตรงนู้นให้ balance กันแต่สรุปก็คือไม่ได้สร้างจ้ะ ในที่สุดเราก็เจอนะคะ Vin chaud หรือ Glühwein ภาษาเยอรมัน หรือไวน์ร้อนภาษาอังกฤษคือถ้าที่อังกฤษอ่ะเขาจะเรียกว่า mulled wine ที่นี่ฝรั่งเศสใช่ไหมก็เป็น vin chaud chaud แปลว่าร้อน
อ๋อ
vin แปลว่าไวน์นะคะ ดูสิอุ๋ง
ขอนออกเลยนะ
ควันออกเลย
เมาไวน์นะ
เป็นไงบ้างคุณอุ๋ง
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
ใช่
เออ
มันอุ่นอะแล้วมันดีอะ
มันอุ่นแล้วมันแอลกอฮอล์มันไม่ตีหน้าอย่างที่ผมบอกอ่ะ
ใช่ แต่จริงๆก็อยากได้แอลกอฮอล์ตีหน้าเหมือนกัน เมืองเนี้ยแต้มบุญดีนะ คือมันเป็นเมืองที่ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองก็คือไม่โดนอะไรเลย
อ๋อ
ดังนั้นแบบอาคารบ้านเรือนทุกอย่างก็คือ มันมีมานานมากแล้วจริงๆสมบูรณ์เพียบพร้อม
สมบูรณ์อยู่สมบูรณ์
นี่คือรถพุ่มพวงนะคะ ที่มีทุกอย่างขาย เครื่องดื่มป๊อปคอร์นไอศครีม คือแค่นั้นอะแต่แบบมีขายทุกอย่างจริงๆ เนี่ย ตรงเนี้ยคือเตาทำเกาลัด
แล้วกลิ่นหอมมาก
ใช่เอาแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่จัตุรัสกลางเมืองเนาะตรงนี้
หิวเลยอ่ะ ใช่
จัตุรัสเยอะเหมือนกัน แต่ตรงนี้คือใหญ่สุด
อืม คุณหญิงเขาเดาว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นสถานที่ที่จัด Christmas market ที่ใหญ่เป็นระดับต้น
ต้นๆเลย วิจิตรทุกอณู สุดๆนี่ก็หล่อทุกอณู
ๆ มีดนตรีเคล้าไปอีกโอ้ยอากาศเย็น
โอ้นั่นเขาเล่นเลยแล้วน่ะ
ๆอากาศเย็นๆอยู่กับแฟนสุดสวยโอ้
ไอ้อุ๋งไอ้อ้วนเดี๋ยวโดนอ่ะ
แล้วคุณหญิงก็ติดใจไวน์ร้อนร้านนี้นะฮะ
กลับมาร้านเดิม
เออ
พร้อมกับรอบนี้คือเรามีเครปด้วย
มีเครปฮะแล้วก็ไวน์ร้อน
เรากลัวจะไม่ถึงฝรั่งเศส
ไวน์ร้อนก็คือแก้วใหญ่ไปเลย อืม รสชาติคืออุกุตือมากอ่ะ มัสซิบุกู อืม
พูดภาษาฝรั่งเศสได้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเหตุผลที่มาร้านนี้อีกรอบเพราะอะไรคะ
ใช่ ร้านนั่งดีๆไม่มีไวน์ร้อนไงคุณหญิงเขาจะกินไวน์ร้อนไงเมื่อกี้ไปนั่งกินเบียร์มา
ใช่ แล้วเสิร์ฟอะไรรู้ป่ะ Heineken
สั่งตั้งนานเสิร์ฟไฮนิเก้น
ไม่คือเราเห็นว่าเขาเขียนว่าเป็นแบบอัลซาสเบียร์เลยนะเว้ย
อืม
จำได้เลยอะเบียร์บลอนด์
ไม่คืออาจจะเป็นเบียร์อาจจะเป็นอัลซาสเบียร์จริงๆก็ได้แต่ใช้แก้วไฮนิเก้นไงแต่รสชาติอะเหมือนไฮนิเก้นนะ
อัลซาส แต่รสชาติไฮเนเก้น แทนแทนในที่สุดเราก็จะมาชั่งกิโลซื้อนะคะไม่ใช่ชั่งกิโลขายโอเค คือจริงๆแล้วเล็งมานานแล้วนะร้านอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่ออสเตรียแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสเข้านะคะก็ลองเลยที่นี่
อืม
อย่างละนิดละหน่อย เอาอีกแล้วฮะ คอนเทนต์อาหารไม่ถึง 2 ยูโรในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ใช่นี่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้
นี่ sparkling ขวดนี้นะเอาหันยี่ห้อออกมาดิ ตึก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 
นึกไม่ถึง 2 ยูโร
ไม่ถึง 2 ยูโรแปลว่าไม่ถึง 80 บาท
ไม่ถึง 80 บาท
มื้อค่ำของเราวันนี้ค่ะ หม่าล่าที่เอามาจากบ้านนะคะ
ใช่
แล้วก็spinach นะคะที่แพงกว่า
แพงกว่า
sparkling
sparkling
แต่อันเนี้ยเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์แค่ 10.5%เท่านั้น
อืม
น่าจะกินง่ายๆนะ เพราะมันแค่ 10%เป็นไง
เฮ้ยได้นะ
ร้องไห้ทำไม
เผ็ดหมาล่า ไม่แย่ไม่แย่
ได้เลย
ใช่
สดชื่นไม่หวานเป็นแบบที่เราชอบ
ใช่เนี่ยยี่ห้อนี้พรุ่งนี้จัดอีกแน่
เอาจริงอะถ้าเกิดใครจะไปซื้อตามก็คือ ดูว่าอันไหนอะ
ถูกสุด
ไม่ถึง 2 ยูโร
เออ
ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านลอยคอ
รอคอย
ใหญ่มากอะคืออยากรู้มากเว้ยว่ามันคืออะไรในเนี้ย แล้วมันมีขายตั้งแต่ที่ออสเตรีย
อ่า
ที่เช็กก็มี
ทำเป็นรูปแบบสตรอเบอรี่ เอ้ายมยมเหรอนึกว่าจะกรอบ
ไม่กรอบไม่หรอก สำหรับฉัน อร่อย รสชาติเหมือนหมากฝรั่ง แต่ texture อะคือขนม
เข้าใจเข้าใจ
แล้วก็หวานนะ เดี๋ยวลองกินข้างบน
หวานแน่ๆอืมอันนี้น่าจะเหมือนแบบ
น้ำตาล
เออ
อร่อยอะ
แล้วราคาคือแบบว่า3.99ต่อ100กรัมลูกนี้ลูกเดียว60กรัม
แพงมากนะ
ใช่
ลูกเนี้ยแพงมาก
ใช่
เช้าวันนี้นะคะ เราก็จะไปที่ Colmar กัน ซึ่งใช้เวลาเดินทางจากที่ Strasbourg แค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ด้วยรถไฟความเร็วสูง และเราได้ตั๋วมาแล้วตั๋วไฮโซมาก
ใช่
และราคาก็แพงมากเช่นเดียวกัน
โซ
เพื่อนๆ เราเจอตู้ขายพวกแบบ cold cut ด้วย ชีสเชิร์ตใดๆนะ มีราคาบอกแบบ
อืม
นู่นนี่ซาลามี่
อ๋อนี่ไง ชีสไส้กรอก
แล้วก็ที่นี่ไม่เหมือนที่สวิตนะคะ เพราะที่นี่ต้อง validate ตั๋ว มันจะเป็นตู้หลุงเหลืองแบบนี้ ก็คือจะต้อง validate เหมือนที่อิตาลีนั่นเอง พอเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะปริ้นมาให้
เนี่ยมันจะมีไอ้เนี่ย
รถไฟของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นรถไฟลำเดิมที่กระจกขุ่นมัว มันจะใช้เวลาเดินประมาณ 15 นาทีนะคะ กว่าจะถึงเมืองเก่า ซึ่งถือว่านานพอสมควรเลยนะคะ
อืม เนี่ย
นี่เราก็ออกมาจากสถานีรถไฟไอ้เหี้ยอย่างกับเมืองร้าง
ใช่
โคตรเงียบ เฮ้ย ต้นไม้ทรงร่ม ใบไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีนะคะ สวยมากคุณอุ๋ง แต่ก็คือเมืองร้างนะ
อืม
บ้านเมืองน่ารักมาก น่ารักมาก ขนาดตรงโซนที่จอดรถยังน่ารักเลยอะนะ เดินไปที่พื้นนะ เราก็จะเห็นเทพีเสรีภาพเพราะอะไรเพราะว่า ที่นี่เป็นบ้านเกิดของคนที่สร้างเทพีเสรีภาพ
อ๋อเหรอ
ใช่ คนที่ส่งเทพีเสรีภาพไปให้อเมริกาก็คือฝรั่งเศสนี่แหละค่ะ ส่งเป็นของขวัญนะ ของขวัญเนื่องใน
อ๋อ
วันชาติอเมริกา หรืออะไร something ประมาณนี้ น่ารักสุดๆเลย ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Little อัมพวา
ไม่ใช่ Petit Venice
อ๋อเหรอ โอเค โอเค
ใช่
เฮ้ยอุ๋งพูดฝรั่งเศสได้แล้วอะเก่งวะ
แบบว่า เป็น เวนิสแบบ
เล็กๆขนาดย่อมแต่ก็คือมันก็มีความคล้ายนิดนึงเพราะว่าคลองมันเล็ก
อืม ใช
แต่ว่าน้ำที่เนี่ยจะสีแบบไม่ได้เป็นสีทะเลไง
่
มันจะเป็นน้ำจืดไง
ใช่
อารยธรรมเกาหลี ก็แผ่มาถึงนี่นะคะ ทุกคนจะผูกกุญแจบนสะพานทุกที่ไม่ได้ปะ งงนะไอ้อุ๋งถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปที่ย่านเมืองเก่า ก็จะเป็นตรอกซอกซอยเล็กๆ แบบนี้เล็กๆแบบนี้
นี่
แล้วก็เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะ ว่าอันเนี้ยมันสร้างยังไงวะ มันทำยังไงก่อนอีสถาปัตยกรรมแบบเนี้ย ก็คือเขาอะจะสร้างไม้ขึ้นมาก่อนเว้ยแล้วค่อยหล่อปูนลงไป เราเจอ Marché Couvert ตลาดเปิดพอดี เข้าไปกันเถอะ เฮ้ย สุดอลังว่ะ ตลาดจริงๆทุกคน ตลาดคนท้องถิ่นเลยแหละ โอ้ ร้านขายชีส โอ้ มันอลังการมาก ใหญ่มากเลยอ่ะ ไอ้เจ้าเนี่ย เมอแรง1 ยูโร อันเท่าหัวสอง ออกจากตลาดสดกันแล้วนะคะ เราจะไปเดินเล่นที่เมืองเก่า เมื่อกี้คุณอุ๋งก็เลยแวะฉี่ไปปิดนึง โอ้โหเขาตกแต่งน่ารักมากอ่ะ โอ้ย เอาจริงๆ คือแพนกล้องไปทางไหนก็คือสวยหมดอ่ะ และนี่ก็คือโบสถ์สำคัญของเมืองนะคะ ชื่อว่าซองมาแตงหรือเซนต์มาตินนั่นเอง เพื่อนๆจะเห็นว่าแถวเนี้ยมันมีไวน์มีอะไรเยอะนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่เมือง Colmar เนี่ยเขาเป็นเมืองหลวงแห่งไวน์ในแคว้นอัลซาสนะคะ คือที่นี่ไร่ไวน์คือรอบเมืองเลย
แต่เอาเขาเหยียบตายห่าไปแล้ว
จะบอกว่าเมื่อกี้เพิ่งต่อยแย้ อยู่ไหนวะ
เนี่ยเหยียบตายห่าไปแล้ว
เนี่ย เหยียบไปแล้วนะคะ
เออ
ต่อยตรงตูดเลย แล้วก็เนี่ยคือเหล็กใน
ใช่ เอาออกมาได้
โอ้โห ก็ว่าทำไมมันเจ็บๆวะที่แท้ผึ้งต่อยในที่สุดเราก็เจอ museum นะคะของคนที่ สร้างเทพีเสรีภาพ นี่ค่ะ คนนี้เลยนะคะ โอ้ย แซงมาแตงนะคะนาฬิกาเป็นไม้สวยมาก แล้วเราก็มานั่งคาเฟ่นะคะที่อยู่แบบ ใกล้ๆกับแซงมาตองเอ้ยแซงมาแตง โอ้ใหญ่มาก
ร้อนนะ โอ
เสาเขาก่อนเล้ย
เราคิดถูกมากที่สั่งมาหนึ่งนะ
มันใหญ่มากอ่ะ
มันใหญ่มากนะ
อร่อยเค็มๆ
คือตอนแรกผมจะสั่งเป็นไส้กรอกใช่ไหมเจ้าของร้านเขาแนะนำว่าเอ้ยเนี่ย shoulder pork very good
กูดกูด
ก็เลย ตามเขา
กูดกูด
รถเมล์น่ารักอเล็ก นี่ก็น่ารัก
กลับมาอีกทีตอนที่
แดดมาพยากรณ์เขาเป๊ะอยู่นะ
แดดเมืองมาก คือตอนแรกเราแบบเป็นไปได้ไงวะว่าเช้าหมอกยังเต็มอยู่เลยอ่ยู่ดีพอแดดออกปุ๊บก็คือออกเลย
ใช สวยทวีคูณขึ้นอีก
เนาะเราถึงกับต้องกลับมาซ้ำที่เดิม
ใช่
มาถึงฝรั่งเศสสิ่งที่ต้องกินอย่างหนึ่งก็คือคีชนั่นเองนี่เลยอันนี้เป็นคีชแฮมควันขึ้น
ร้อนแน่ๆ
คนอุ่นเขาเรียกจานนี้ว่าอะไรคะ
ไข่เจียวหมูสับหนึ่ง ได้เหรอ
จบการคิดกู อ่ะสำหรับเมือง Colmar นะคะก็เป็นเมืองที่น่ารักมากๆแต่ถามว่าถ้าไป Strasbourg แล้วมีเวลาไม่พอก็ไม่ต้องมาก็ได้
เพราะ Strasbourg ได้ตอบโจทย์พวกนี้แล้วแค่ Strasbourg ไม่มีเรือลำเล็กอ่ะมีแต่เรือลำใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ยเออ
แค่นั้นจริงๆนะที่เหลือก็คือบ้านเมืองมันเหมือนกันนะมันเป็นสไตล์แบบอัลซาสเหมือนกันแล้วจริงๆแล้วในฝรั่งเศสทางตะวันออกเนี่ยแคว้นอัลซาสเนี่ยก็มีบ้านแบบเนี้ยเยอะ
ใช่ใช่
กลับ Strasbourg กัน ขอพูดถึงตั๋วนิดนึงเนาะตั๋วรถไฟอ่ะที่เนี่ยแม่งไม่มีใครมาตรวจตั๋วเราเลย
เออใช่
แปลกเนาะแต่ก็ทุกคนก็อย่าทำผิดกฎเขาแล้วกันนะคะ
เออ ก็อย่า
<laughs> ขอเตือน
วัดใจ
อย่าว่าใจเลยมันไม่ดีเนาะและนี่คืออนุสาวรีย์ของคุณโยฮันกูเทนเบิร์กนะคะคนที่ผลิตแท่นพิมพ์ขึ้นมา
จ่ายไปเถอะจริงๆอืม
ทำให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้นะคะ
ทำให้ผู้คนตื่นรู้
ตื่นรู้
เป็นต้นกำเนิดของยุค
เรเนซองส์
เรเนซองส์
สำหรับ Notre Dame de Strasbourg นะคะความพิเศษของเขาก็คือจริงๆแล้วอะตรงนี้ต้องมียอดขึ้นไปด้วยแต่บังเอิญว่า ตอนที่เขาจะทำอะโครงสร้างด้านล่างอะเริ่มจะไม่ดีแล้วเขาก็เลย cancel ก็เลยเหลือแค่ยอดเดียว
เก๋ไปเลย
จริงเป็นวิหารแห่งเดียวที่มีหนึ่งยอดแต่เรา
เออนั่นก็คือยอดเยี่ยมเอ้ย
เอ้ย นั่นก็คือยอดยาหยีเอ้ย
เอ้ย
นั่นก็คือ
ยอดผักเอ้ย
เอ้ย นั่นก็คือยอด
ยอดลาบเป็ดเอ้ย
เอ้ย และแล้วเราก็มากิน อาหารอัลซาสนะคะ
แต่นี่ก็เบียร์อัลซาส
เบียร์อัลซาสทุกอย่างเราบอกว่าเอาแบบ local หมด
ใช่
ฟิชเชอร์อร่อยไหม
อืม
อร่อย
โอ้ย
ทุเรศใหญ่มากทุกคนเหมือนกินกัน10 คนแต่ฝรั่งก็กินแค่คนเดียวแล้วก็อันนี้คือชุคุดนะคะก็คือเป็นอาหารประจำแคว้นอัลซาสก็คือเนื้อสัตว์หลากหลายหลายอย่างแล้วก็อยู่บนซาวเครานะจ๊ะ
ใหญ่ มาก อ่า อ่า
งงมากมีหอมใหญ่ในพิซซ่าซึ่งคุณอุ๋งไม่กินหอม
เฮ้ย
ชิมนี่
มันบางมากเลย
เออมันบาง ไงอร่อยไหม
อืม งงง
อะไรวะ
เค็มเค็ม
เหรอ มันดีอ่ะมันมีความหลากหลายของตัวเนื้อสัตว์เนาะ
อืม
อร่อย เฮโซนะ and Stracciatella
อ่า
นี่คือร้านในตำนาน
ไอติมกุหลาบ
ร้านชื่อว่า Amori อะไรวะ Amorino
อ่า
เป็นที่แปลว่าคิวปิดเป็นภาษาอิตาเลียน
อ่านี่ไง
Thank you
โอ
อลัง้การมาก
อร่อยไหม
จะบอกว่ารสชาติดีมากเพื่อนๆต้องกินนะวันนี้คุณอุ๋งเขาก็ซื้อแชมเปญขวดละ
อืม
2.7 ยูโรมากินนะคะ
เมื่อวานรู้สึกว่ามันถูกไป
วันนี้ก็เลยเพิ่มเป็น2ยูโรกว่าๆประมาณ100
ก็เลย ใช่เพิ่ม ก็
บาทอ่ะทำไปเป็นไงบ้าง
100 กว่าบาท มันหวานไปหน่อยอ่ะเพราะว่ามันทำจากไอ้องุ่นมัสกัตอ่ะเหมือนเมื่อวานอะไอ้เมื่อวานที่ไม่ถึง2 ยูโรอร่อยกว่า
โอเคนี่คือ
เออ
C'est deux euros ก็คือล้าน2ยูโรทุกคนเข้ามาก็คือไดโซะเลย แต่บ้านเราเนี่ยจะ60 บาท
เออ
ที่นี่คือ80ก็นะตามนั้น เฮ้ยผ้าเช็ดเท้า เดินออกจากร้านมาแล้วก็ดีนะของแบบ
อืม
หลากหลาย แล้วก็ราคาก็คุ้มค่าหลายๆอย่างเลยแต่ว่าเราก็ขี้เกียจแบกกลับนี่ก็วันที่3ในเมือง Strasbourg แล้วนะคะซึ่งบอกเลยว่าวันอังคารวันนี้วันอังคารปะ
ใช่ วันนี้วันพุธ
พุธแล้ววะโอเค
ใช่
วันพุธเนี่ยคือวันเติมของแห่งชาติเว้ยคือถนนคนเดินที่เราเคยเดินได้ปกติอะวันนี้คือ
ใช่ รถเข้ามาได้
โอ้แบบ
อืม
มาส่งของอะไรอย่างเงี้ยพวกร้านค้าต่างๆดังนั้นใครที่มาที่ Strasbourg วันพุธตอนช่วงเช้าเนี่ยแย่ว่ามีเซ็งว่ะ
มีเซ็งเพราะรถมันเข้ามาหมดเลย
ใช่งงมากจากปกติคือตรงนี้คือรถเข้าไม่ได้นะคะ
อืม
ดูค่ะทุกคน ดูค่ะ เนี่ยรถเต็มเลย
แต่ก็เข้าใจอ่ะก็ถ้าไม่มีรถอะไรมาเข้ามามันก็แบบเออเติมของยังไง
ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้เราก็ทำในสิ่งที่เราไม่คิดจะทำในเมืองไทยนะคะ ก็คือมานั่งคาเฟ่ตากแดด
ใช่นั่งตากแดด
<laughs> คืออากาศอ่ะมันดีมากเว้ย แต่แดดอ่ะมันแรงเหลือเกิน ให้ดูนะคะว่าทำไมเราถึงมานั่งร้านนี้ เพราะว่าด้านหลังเราก็คือ Notre Dame de Strasbourg สวย เรากินแบบ français นะคะ คนละเซตไปเลย นี่
อืม
นี่ นี่ กลัวมาไม่ถึงฝรั่งเศส สั่งบาเก็ตมากินนะคะ
อืม
เหนียวมาก เหนียวมาก อันดับต่อไปครัวซอง
อร่อย
อร่อยมาก กลิ่นเนยแรงมาก กรอบนอกนุ่มใน ไม่ต้องกินบาเก็ตนะ กินอันนี้พอ
เฉียบ
นี่คือร้านที่เรานั่งนะคะ ซึ่งนั่งไปนั่งมา ร้อนชิบหาย ร้อนชิบหาย คือใส่สีดำอย่างเงี้ย แล้วมันดูดความร้อนอ่ะ ก็เลยต้องมาแบบมาเก็บความเย็นตรงนี้ก่อนในร่ม เพราะพอเข้าร่มปุ๊บก็คือเย็นฉ่ำจากตรงนี้นะคะ เราก็มองเห็นพระเอกลีมินอุ๋งนะฮะเบียร์กิ๊กอยู่ปะวะ เลดไม่รู้ว่าฝรั่งเขาทนได้ยังไงอ่ะ แต่คือเราไม่ไหวจริงๆอ่ะ เป็นไงบ้างความร้อนนี้
เออมันร้อนแสบเลยนะ
มันแสบ มันทรมาน
มันแสบเลยอะ
มันไม่ได้ดีอ่ะ
คือสมมุติว่า มันมาโดนขากางเกงเนี้ย
ก็แสบเลย
ข้างในยังแสบเลย
Petit Macron s'il vous plaît. 3 euros.
เอ้ยคุณอุ๋ง คุณอุ๋งคุยฝรั่งเศสอะอย่างเท่เลย
เรียนมาตั้ง3 ปีได้แค่นี้
เฮ้ยโอเคซื้อเกาลัดได้อ่ะเออคุณอุ๋งโคตรเจ๋งอ่ะ
เกาลัดร้อน จริงเหรอ
ใช่ ปะติดนะปะติดปะติด
ปฏิดนะปฏิดแปลว่ามินิอันเล็ก
อเล็ก
อ่ะดูคุณอุ่นเขาแกะเกาลัดนะคะ นี่คือร้านที่เราซื้อนะคะมาคงโช นี่
อุ๊ยร้อนเลย
ร้อนๆนะเดี๋ยวลองชิมนะ
อ่ะ
เป็นไงอร่อยปะ
บ้านเราอร่อยกว่า
พูดจริง
ไม่แข็งแข็งไงไม่รู้อะ
อุ๋งแล้วอุ๋งแบบคิ้วขมวดเลยอ่ะฮะ อร่อยนะ
อ๋อเหรอเมื่อกี้ของเขามันไหม้อ่ะมันแข็งแข็งแห้งแห้ง
ร้อนๆเลยต้องรีบกินแล้วเว้ยเดี๋ยวแม่งไม่อร่อยเราไปหาที่นั่งกินถ้าไปถูกสุขลักษณะกันดีกว่าเนาะ
ไม่
ร้านที่ Strasbourg แล้วก็ที่ Colmar นะคะเขาจะจัดแต่งร้านสวยอะแต่งร้านแบบน่ารักอะก็เลยเกิดคำถามที่ว่าไอของที่เอามาตั้งอย่างเงี้ยหมดอายุยังวะ <laughs> อยู่ดีๆเราก็มาเจอตลาดสดอะขายดอกไม้แล้วหนึ่ง
เปิดท้ายขายของ
ขายผลไม้แล้วหนึ่ง ขายตูดแล้วหนึ่ง
เอา
อันนี้จริงๆแล้วอะถ้าไม่มีตลาดอะมันจะอยู่ใต้ดินเว้ยแล้วพอมีตลาดปุ๊บเขาก็ไขขึ้นมาแล้วก็ต่อสายไฟเข้าร้านต่างๆอะ
ก็ยึดใช่
ที่โคตรล้ำอะ
มีเป็นระยะระยะเลย
ขนมปังต่างๆใดๆสไตล์ฝรั่งเศสข้าวแกงด้วยนะคะข้าวแกง มิติใหม่ของไก่ย่าง5ดาวนะคะมาเป็นรถบรรทุกเลย ทุกคนได้ยินเสียงปื้อ เสียงหวออะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
แต่ก็ไม่มีคนก็อยู่ปกตินะ
เออ
แต่เห็นอะตอนแรกอะเราอยู่หน้าร้านนาฬิกาเว้ยแล้วพอเสียงนี้ขึ้นมา
นาฬิกาปิดเลย
ใช่แบบเลื่อนกรงเลื่อนลงมาปิดอะชื่อต่อหน้าต่อตาเรา
เออเมื่อกี้เราแอบดูโรเล็กเนาะ
เออ ใช่
เศร้าเหรอ
ตลกอะแต่ที่ไหนได้เอาเขาพักเที่ยงพอดีไม่เกี่ยวกับสัญญาณ
พักเที่ยงจ้า ในที่สุดเราก็ถามอา Google เรียบร้อยแล้วนะคะ Google ก็บอกว่าเสียงไซเรนที่มันดังคือมันจะดังทุกพุธแรกของเดือน <laughs> ซึ่งเราพุธแรกของเดือน at noon ก็คือตอนเที่ยงนั่นแหละก็คือมันเริ่มมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะเพื่อที่จะแบบเตือนภัยคนอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นคือดังแบบ
อ่า
4,500 ครั้ง
อ่า
<laughs> ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้สงครามมันสงบมันไม่มีอะไรแล้ว แต่เขาก็แบบอยากจะเปิดเพื่อให้ทุกคนแบบ ได้ระมัดระวังตัวอะไรอย่างเงี้ยว่ามันมีภัยที่จะเกิดขึ้นได้เสมอนะ
อืม
ช่วยตื่นตัวกันด้วยแต่ไม่ต้องตื่นตูมนะจ๊ะอะไรอย่างงี้
ใช่แต่คนก็ใช้ชีวิตปกตินะแต่สังเกตว่าวันเนี้ย เหมือนมีทหารออกมาลาดตระเวนเยอะอ่ะเออซึ่งอาวุธครบมือ
ทหารเยอะ อาวุธครบจริงร้านนั้นอ่านออกเสียงว่าอะไรคะ
พอละค่ะ
พอละค่ะอุ๋ง ร้านนี้ก็แบรนด์ไทยนะคะอินดีตอนอัปเปอร์ <laughs> อันนี้แบรนด์อะไรแบรนด์อะไรนะอุ๋ง
อะไรวะโชเล่เหรอ
เน็ต อะเจออีกหนึ่งตลาดขายกันร้อนๆอย่างนี้เลย ตอนนี้เราสองคนกำลังต่อคิวเข้า cathedral นะคะแต่เหมือนเขาจะห้ามวิดีโอหรือเปล่าไม่รู้ แล้วเขาก็บังคับให้เราเดินออกมาข้างนอกนะคะเนื่องจากว่าตรงนี้ มี souvenir จำหน่ายนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือยืนดูกากอย กากอยก็คือเนี่ย ท่อระบายน้ำนะจ๊ะ
เราได้ทำการหาไวน์ร้อนนะฮะซึ่งเขาเรียกว่าแวงชูนะ
แวงโช
เออแวงโชทั้งเมือง Strasbourg แล้ว
และคอมา
ก็คอมานะไม่มีนะครับ ทุกคนจะบอกว่าเขาจะทำอ่ะตอนช่วงเดือน December เออสรุปก็คือมีร้านนี้ร้านเดียว
December แต่เราก็ ร้านเดียวจริง
แต่เมื่อวานมาแล้วเขาปิดนะ วันนี้ก็เลย
ต้องจัด
มาซ้ำ
ก่อนกลับ
ใช่สมใจคุณอุ๋งเขานะ
สดชื่น
ล่าสุดก็คือเราไปกินไวน์ร้อนที่ไหนนะไอ้ลูเซิร์น
เช็ค อ๋อลูเซิร์นเหรอ
ลูเซิร์นใช่
เรามีไวน์ร้อนที่ลูเซิร์นด้วยเหรอ
มีไวน์ร้อนที่สวิตจ้า
ไวน์ร้อน อันเนี้ยไม่ค่อยแอลกอฮอล์เท่าไหร่
อ่า
ที่เช็คอะของจริง
จริงนะตึบนะ
แอลหนัก
อ่า
เออว่ะแต่อันนั้นนะแก้วนิดนึงแพงชิบหาย
เออ ใช่ วันวันหนึ่งต้องมาร้านนี้กี่รอบฮะ
งงมากจนแวนโชว์เขาหมด
นั่งรอเลย
และอยู่ดีๆเราก็ทำตัวเป็นคน local โดยการ นั่งชิลกันที่ริมแม่น้ำนะคะ